สวัสดีค่ะ มื้อนี้แอดมินสิพามา สัมภาษณ์คนดวงเฮงเนาะค่ะเนาะ เบิ่งเพิ่นเฮือนเพิ่นค่ะ ต้นตะบองเพชร ใหญ่ ต้นตะบองเพชรอันนี้กิน กินหน่วยได้เด้แม่พิมพ์ว่าเห็นเขาเจ้าออกในทีวีเนาะค่ะ ใหญ่คักค่ะ แต่ว่าเห็นเลยเก็บภาพสวยๆเนาะค่ะเนาะ บ่ค่อยได้เห็นนะนะจ๊ะ ฝาก เอฟ ซี ด้วยค่ะเด้อ พามาสัมผัสคนดวงเฮงจ้ะมื้อนี้ แม่คำปอง ร้านผ้าไหมค่ะ ถือเลขสุงวดทั้งว่างวดนี้จะมาขอไปฝาก เอฟ ซี ให้ได้เฮงนำเพิ่นแหน่ นี่จ้ะ อยู่สวนเพิ่น มะนาวลูกใหญ่มากๆเลยจ้ะ เขือพวงหลายขนาด ดอกลีลาวดีจ้ะสวยมากๆเลยค่ะ หอมๆเด้อค่ะ เอฟ ซี หอมมากๆเลย แอดมินเก็บภาพสวยๆฝากด้วยค่ะเด้อ เห็นแล้วก็อดบ่ได้จ้ะ สวยจังเลย นี่แหละค่ะ ร้านแม่คำปองผ้าไหมค่ะ ผู้ใดสนใจก็มาได้เด้อค่ะเด้อ แม่คำปองเราขายบ่แพงหรอกค่ะ ราคาย่อมเยาเป็นกันเองจ้ะค่ะไปใส่ออกงานออกหยังมีเมิดค่ะ คนกระถือเลขสุงวดจ้ะ จะอดบ่ได้ต้องมือนี้ต้องมาบุกหอดเฮือนละ นี่ค่ะ เลขรถหรูเรา ออกตลอดถือตลอดคือกันจ้ะ คันนี้ก็เลขรถ ออกตลอดคือกันจ้ะ ของลูกชาย นี่เนาะค่ะ ตรงกับเลขใกล้เคียงกันกับเลขรถแม่พิมพ์กับพ่ออุทิศสามแปดของแม่ป้าเป็นสี่แปด ซื้อแข่งกันจุก นี่นะคะ คันนี้งวดออกสองเก้านั่น แม่ป้าเราว่าเราได้หลายครับ แต่ว่างวดวันหนึ่งเพิ่นก็ได้คือเก่าล่ะจ้ะ แม่พิมพ์ก็พากลับไปหาเรา แม่คำปองผ้าไหม แม่คำปองก็จะมี ร้านอยู่สวนจตุจักรค่ะ อยู่ในพุ่นล่ะค่ะช่วงนี้ก็เพิ่นปิดเนาะเราก็ได้อยู่บ้านอยู่ซอง ขายอยู่พุ่นตลอดจ้ะ ค่ะแม่พิมพ์ก็ได้มีโอกาสเข้ามา หาแม่คำปองเนาะค่ะเนาะแม่คำปองคนดวงดีดวงเฮง
เฮงตลอด
เฮงตลอดจ้ะ ของก็ขายดีค่ะนี่ค่ะสินค้าของแม่เฮาเนาะค่ะเนาะ
เพิ่นเตรียมส่งด้วยนี่
เตรียมส่งจะหลายมีแต่ผ้าไหมค่ะ แต่ขายของเดือนหนึ่งก็เป็นล้านๆแล้วมาถือเลขอีก ถือเลขงวดละห้าแสนสามแสนโอ้ย บางทีก็ไม่พิมพ์กับมาขอแบ่งปันน้ำเหล้านี่แหล้วไปฝาก เอฟ ซี เนาะค่ะ เดี๋ยวนางยิ้มบุยบุยมันบ่เห็นหอนนะ
สิตามตามได้เลยนะสิตาม
<laughs> สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
จะแม่คำปองขอเห็นหน้าจักน้อยนะจ้าว่าเป็นหยังดอกแม่อยากเห็น
ว่าเป็นหยังหรอก
เอฟ ซีถามมาว่า
เอฟ ซีมันอยากเห็น
เบิ่งซะกับคนสวยๆนี่ล่ะ
อยากเห็น อยากเห็นอาจารย์ <laughs> ยามได้เห็นแต่พออุทิศนี่แล้วอาจารย์ จ้านี่แหละค่ะแม่คำปองเขาเนาะค่ะเนาะ เนี่ยจ้ะแม่คำปองเขาเนาะค่ะเนาะ เลขบางหนึ่งนี่ออกอายุแม่นบ่จ้า
จ้า
เท่าใดก็แม่ก็ได้แม่ปะ
หกสิบเอ็ด
หกสิบเอ็ด
พุ่นน่ะสิวันเกิดมื้อใดจ้า
อีกสองสามมื้อนี่ล่ะ
โอ้ยจะมาเฮงแท้เนาะ
เอาก็มาตัว
ฝันดีบ่จ้าคือจังบ่ออกคักแน่แท้จ้า
ฝันดี
อืม ถูกเลขเกือบทุกงวดแม่นบ่จ้า
จ้าถือ ติดติดกันมาหลายงวดแล้วล่ะห้าหกงวดเจ็ดงวดแล้วล่ะ
อืม จ้า พอที่ก็ไม่พิมพ์กับมายามได้ก็บ่อยู่จักเทื่อว่า เจอแต่เสียปุกนี่นั่งหันหลังใส่หันหน้ามันแฮ หันหน้ามาเนี่ยจ้า คือเขา <laughs>
ตามเพื่อนคนนี้ไปนี่คนนี้ใจเร็ว
ถืออยู่ถือถือลอตเตอรี่แต่บ่ได้เงิน
เอาคือวางซั่นจ้ะ
หกหนึ่ง
ขอเซลฟี่
ว้าย
ว่าเป็นเลขท้ายสองตัวเลย
จ้ะ นี่ล่ะคนดวงเฮงเนาะค่ะเนาะมาหอดเฮือนหอดซ่านแล้วเนาะค่ะเนาะ พอที่ก็นั่งเรียบร้อยแท้จ้า
เอามาบ้านมาบ้าน
นี่เพื่อน
คนอันรวยเฮาก็สิไปเฮ็ดอยู่คือกลางทงนี่จังไดเนาะหาเว้า ก็ต้องสงบเสงี่ยมจักหน่อยเด้อ
เอ้ยมาขออัน แม่ป้าไปฝาก เอฟ ซี ในเด้อค่ะเด้องวดนี้เนาะค่ะเนาะ จังใดก็ขอให้จักผู้เนี่ยจ้ะเด็ดเด็ด
คัน
ติดตามข่าวมันนี่มีแต่ว่าแม่ป้าถือย่ายามใดก็บ่เห็นกันจักเทื่อ
มันมันบ่พร้อมกัน
งวดนี้ก็บ่แม่นได้ห้าหมื่นหรือแสนหนึ่งจ้า
เอ้ยบ่หลายดอกค่ะหกหมื่นนี่ล่ะ
พุ่นน่ะ
อืมบ่หลายเดะนี่
บ่หลายได้อนี่จ้ะคันงวดได้หลายก็แสนขึ้นเนาะแม่ป้าเนาะ ค่ะ ส่วนมากเลขจะมาจากไสค่ะ
เลขบ่ เลขทะเบียนรถส่วนหลาย
ทะเบียนรถแบบเดียวกันเลย
ทะเบียนรถ กับฝันใดบ่จ้ะ
รถหลายคัน
รถหลายคัน
ทะเบียนรถเลขอายุเลข
ค่ะ
ดัง ว่าแต่ไสก็คิดเอานั่นล่ะ
มักแม่นบ่จ้ะ
ฝันแหน่ฝันแหน่ฝันมาประกอบแหน่
จ้ะ งวดนี้ฝันดียังค่ะต่องวดแม่มีบ่จ้าตัวดีแนวทางเนาะค่ะเนาะ แนวทางฝาก เอฟซีแหน่
ฝันแล้วไป ฝันก็จำบ่ได้แล้วล่ะ
แต่ว่าคิดว่ามักคิดมักตัวใดแม่ป้างวดนี้คิดว่า
คิดว่าบ่ คิดมักก็แปดเก้า
แปดเก้า
อืมเน้นๆเลยบ่จ้ะ
ตอนนี้ตัวเดียวนี่แหละ
ในใจแม่นบ่ค่ะ
คิดหัวก็คิดได้ตัวเดียวนี่ล่ะ
แต่ว่าคันใกล้จะออกกันนะแม่พิมพ์จะโทรไปถามมาถามรับสายนี่เด้อจ้ะเด้อ แม่ป้าอั่นให้แบ่งปันแหน่แบ่งปันแหน่เพราะว่าพออุทิศก็แม่พิมพ์ก็จะได้บอก
จ้า
เอฟ ซี เพิ่นจะได้โชคหมานนำแหน่เพิ่นมีแต่ให้ มีแต่บ่ถือก็ <laughs> แต่ว่างวดหนึ่งนี่ ร้านออกอยู่เทิงรถออกอยู่แม่ป้าออกหกเก้าอยู่จ้ะ
อ่ะเออ
เลขทะเบียนเพิ่น เก้าหกสองเก้า
อันเปลี่ยนเปลี่ยนศาล ปู่ให้เพิ่นใหม่เด้อเพิ่นก็ให้โชคแต่ก่อนนั้นก็ขอโชคเพิ่น
ค่ะ